อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เกือบถูกรื้อเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ให้ รัชกาลที่ 7 อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 โดยกลุ่มคณะราษฎร แต่เมื่อกลุ่มคณะราษฎรแตกสลายและกลุ่มอำนาจเก่าเริ่มกลับมามีบทบาทมากขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อนุสาวรีย์แห่งนี้ก็เกือบสิ้นชื่อ เมื่อรัฐบาลในยุคนั้นเสนอให้มีการรื้ออนุสาวรีย์แห่งนี้ทิ้งเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 7 ขึ้นมาแทนที่ ข้อมูลดังกล่าวปรากฏในบทความ การเมืองว่าด้วยอนุสาวรีย์พระปกเกล้า กับแนวคิดกษัตริย์นักประชาธิปไตยหลังการรัฐประหาร ปี 2494 โดยศรัณยู เทพสงเคราะห์ นักวิชาการอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับธันวาคม 2556 ซึ่งระบุว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้ประกาศในเดือนกรกฎาคม 2495 ว่าทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติจัดสร้างอนุสาวรีย์ให้กับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่สี่แยกถนนราชดำเนินตัดกับถนนดินสอ ซึ่งก็ต้องรื้อถอนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยออก เพื่อก่อสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าขึ้นแทนที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จและทำพิธีเปิด เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2483 คณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งให้พลตรีบัญญัติ เทพหัสดิน ณ อยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พระยาราชภักดี ปลัดกระทรวงมหาดไทย พันโทหลวงบูรกรรมโกวิท อธิบดีกรมโยธาเทศบาล หม่อมทวีวงศ์ ถวัลย์ศักดิ์ ม.จ.จาน สมัย เฉลิม กฤดากร หม่อมเจ้ายาใจ จิตรพงศ์ หม่อมราชวงศ์เทวาธิราช ป.มาลากุล ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี เป็นกรรมการ และหม่อมหลวงปุ่ม มาลากุล เป็นทั้งกรรมการและเลขานุการในการดำเนินการสร้างอนุสาวรีย์ดังกล่าว ที่น่าแปลกใจก็คือคณะรัฐมนตรีที่เสนอให้มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 7 เป็นคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของจอมพล ป. พิบูลสงครามที่เพิ่งก่อรัฐประหารในปี 2494 เพื่อลดบทบาทของกลุ่มอำนาจเก่าที่มีอิทธิพลมากขึ้นด้วยผลของรัฐธรรมนูญฉบับกษัตริย์นิยม ปี 2492 ซึ่งศรัณยูกล่าวว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายนิยมเจ้าเข้ามามีบทบาทในวุฒิสภาและขัดขวางการทำงานของรัฐบาลอย่างสม่ำเสมอ การก่อรัฐประหารในปี 2494 คณะผู้ก่อการได้ประกาศให้นำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2475 มาใช้แทนรัฐธรรมนูญฉบับกษัตริย์นิยม โดยอ้างถึงความสำคัญทางแบบพิธีในฐานะที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2475 เป็นรัฐธรรมนูญที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 7 และในบทบัญญัติก็ได้วางแนวทางการแก้ไขไว้แล้ว ไม่เป็นการสมควรที่ใครจะยกเลิกและสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ แต่เป็นที่น่าเสียใจว่าในช่วงเวลาไม่ถึง 20 ปีก็ได้มีการแก้ไขและทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่หลายครั้ง ส่วนแนวคิดอันมาที่มาขององค์การสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้า นั้นศรัณยูอธิบายว่า เพื่อลดกระแสต่อต้านจากราชสำนักหลังจากการรัฐประหาร ปี 2494 ที่นำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2475 กลับมาใช้แทน พร้อมกับสดุดีพระปกเกล้าในฐานะผู้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว แรกทีเดียวแผนโครงการต้องการให้สร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้า บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมมุขตะวันออก แต่คณะกรรมการมองว่าพื้นที่ดังกล่าวคับแคบไม่สะดวกแก่ประชาชนที่จะเข้าไปสักการะ พลตรีบัญญัติประธานคณะกรรมการจึงเสนอว่า ควรจะสร้างตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยปัจจุบันนี้ เพราะเท่าที่เป็นอยู่ขณะนี้เป็นอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นของสิ่งหนึ่งคือรัฐธรรมนูญ ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน จึงมิใช่พระองค์ท่านเป็นเพียงวัตถุส่งของเท่านั้น ฉะนั้นเหตุใดจึงไม่เอาพระบรมรูปของพระองค์ท่านตั้งแทน แม้คณะกรรมการจะประกอบด้วยบุคคลที่มีส่วนในการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ด้วย แต่การคัดค้านการสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าขึ้นแทนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นเรื่องยาก ซึ่งศรัณยูกล่าวว่าเนื่องมาจากกรรมการส่วนใหญ่มีแนวคิดและอุดมการณ์โน้มเอียงไปทางอนุรักษ์นิยม ด้านจอมพล ป. เมื่อได้ทราบว่าคณะกรรมการต้องการรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อสร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้า ก็มิได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน แต่เป็นพลตรีประยูร ภมรมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้น และหนึ่งในสมาชิกแรกเริ่มของคณะราษฎรที่ทำหนังสือถึงจอมพล ป. ขอให้หาทำเลใหม่ในการจัดสร้างแทน แต่การคัดค้านไม่เป็นผล ส่วนเหตุที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังคงอยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบัน ศรัณยูกล่าวว่าเป็นเพราะโครงการประสบปัญหาขาดงบประมาณ แม้ฝ่ายราชสำนักจะพยายามผลักดันให้มีการสร้างอย่างเร่งด่วน แต่กระทรวงการคลังที่พลตรีประยูรนั่งเก้าอี้เป็นรัฐมนตรีอยู่ด้วยนั้นไม่อาจจัดหาเงินมาได้ และเสนอให้ใช้งบในปี 2496 แทนคณะกรรมการจึงไปขอให้จอมพล ป. นำงบจากกองสลากมาใช้แต่จอมพล ป. อ้างว่าเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ใช้ไปหมดแล้ว สุดท้ายพลตรีบัญญัติจึงทำหนังสือถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2496 ให้ระงับการจัดสร้างไว้ก่อนเนื่องจากติดขัดเรื่องงบประมาณ ซึ่งจอมพล ป. รับทราบพร้อมแสดงความเห็นว่า เมื่อยังไม่มีเงินก็ให้รอไปก่อน ส่วนการสร้างที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินกลางนั้นดูจะไม่เหมาะสม คุณศรัณยูกล่าวว่าโครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้า ได้เงียบหายไปจนกระทั่งถึงสมัยรัฐบาลของจอมพลถนอม กิตติขจรในปี 2512 ซึ่งมีการเสนอให้สร้างรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมกับให้สร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าร่วมอยู่ด้วยแต่คณะรัฐมนตรีกลับมีมติให้รื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตามแนวทางเดิมอีกครั้ง อย่างไรก็ดีโครงการรื้อถอนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของรัฐบาลจอมพลถนอมก็มิได้เกิดขึ้น และเหตุการณ์วันที่ 14 ตุลาคม ปี 2516 ที่ประชาชนออกมาขับไล่รัฐบาลจอมพลถนอมก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าประสบผลสำเร็จ แล้วเสร็จในปี 2523 หลังรัฐบาลนายสัญญา ธรรมศักดิ์อนุมัติในปี 2517 ซึ่งคุณศรัณยูกล่าวว่าเป็นเพราะอุดมการณ์กษัตริย์ประชาธิปไตยของพระปกเกล้าคือพลังสำคัญในการโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทหาร